ดับเองอ่ะ
น้องก็บอกอ่ะ
แคมปิดหรือเปล่า
แคมชัดดาว
อ่าแล้วไปเอาแต่หลอดเขาบอกไม่เอาเข้ามา
พอแล้วไปแล้วไป ถ้าดาวนะครับปิดนะครับ
บอกแล้ว
ไปเอากระบอกเข้ามา
อ่ะสมมติอ่ะถ้าแคมพูดเมื่อกี้นี่เอาพ่อจะลองพูดดู
เร็ว
ตอบ
เขาบอกบอกว่าพ่อขอกินสาหร่ายได้ไหมพ่อบอกว่า
อ่ะเดี๋ยวพูดพ่อพูดเองโหแคมพ่อจะบอกว่าโหแคม
มามาครับตอนแรกเดี๋ยวเขาเดินเข้าไปถึงสาหร่ายใช่ไหมพ่อเขาขอกินสาหร่ายได้ไหมพ่อ
ให้ป้าไปให้ป้าไปซื้อเอง โหแคมไม่ต้องให้ป้ากินหรอกให้ป้าไปซื้อเอง
ไม่ หมายถึงว่าตอนแรกอะ
ยังไม่รู้
ตอน
พ่อยังไม่รู้
ตอนแรกก็ถือสาหร่ายเข้าไปเขาบอกว่า
อืม
พ่อเขาขอกินสาหร่ายได้ไหมพ่อบอกว่า
อ่ะอ่ะกินเลยกินเลย
กินเลยกินเลย
แล้วแคมก็บอกพ่อไปว่างั้นป้ากินด้วยนะ
โหแคมให้ป้ากินทำไมอ่ะให้ป้าไปซื้อเองดิลูกแคมไม่อิ่มหรอก
ๆมึงเว่าเสียงแข็งมึงเว่าบ่คือมัน มันจะเว่าเสียงต่ำก็หัน
ทำไมต้องทำเสียงแหบด้วย
โอ้ครับก็ป้ากินทำไมอ่ะ
เดี๋ยวสิว่ามันบ่สังเกต
แคมก็ไม่อิ่มหรอกเอ้านี่มันของแพงเลยนะ
พ่อ
เออแพงแพงใช่ใช่มันแพง
ขี้เหนียว
แม่มันยังนอนขำเลยเมื่อวาน
เฮ็ดสองเสียงอ่อนเสียง
อ่าไหนแล้วมีอะไรจะ cover ใครอีกอ่ะ
อ้าว
cover ยายดิ
ยายยายยายอะไรอะยาย
cover ยายดิอ่ะสักเรื่องหนึ่งมา
ก่อน ตอนไหนอะ
กอนประตูกอนประตูกอนประตูเอากอนประตู
อะไรก็ได้
ตอนเช้ามา
แต่เช้าแต่เช้าที่ที่ป้านั่งคุยกับยายอะนะ
ตึงตึงตึง
โอเค
รายการเปิดมาแล้วมันเป็นประตูใช่ไหมแล้วมันเป็นกอนหักเรียกว่า
โอเค
เอาเรื่องนี้ไม่เอาแล้วเรื่องอื่น
อ่าเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องอะไรเออ
เรื่องอะไรก็ได้
อืมก็คิดไม่ออกฉัน cover มาหลายคนจนคิดไม่ออก
ไอ้นี่สิทำกับข้าวทำกับข้าวถ้ากับข้าวเลอะให้ทำกับข้าวกับยายอ่ะถ้าทำกับข้าวกับยาย ถ้าทำหก
ฉันบอกว่าเอ้ยฉันป้าบอกว่าโอ้ แม่ชื่อฉันไปทำกับแม่เนี่ยเป็นยังไงแล้วฉันพูดว่าโอ้ยให้ทำกับยายนะฉันน้ำตาลหกเจ็ดเดียวจิ๊กใจพอยายเดินมากันที่ตาจิ๊บ แบบนี้แล้วยายก็พูดว่าโอ้ยฉันเก็บแต่นี่เนี่ยไม่เก็บกูจะหักคอตาย
หักคอเลยเหรอ
เอาต่อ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 
นี่คำนี้เว่าเวอร์
แล้ว
แม่พอ
คือป้ามันเนี่ย
เอาต่อ
แล้ว
เว่าเวอร์
แล้วก็
หักคอเลยเหรอ
คือป้า
โอ้ยแค่นิดเดียวแค่เป่าก็หายไปแล้วนี่ พอเป่ายายบอกโอ้ยเก็บตัวนี้เลยนะเดี๋ยวมันก็ขึ้นหัวมันตายหรอก
ถ้าหักคอต้องโดนนกกินหัว
แล้ว ตามก็บอกว่าโอ้ยพอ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 ฝันอะไรเนี่ย
ไอ้คำแรกอะ คำแรกอะมึงเอาว่าเวอร์คือป้ามึงอะ
เอาแม่แม่ถ้าถ้าทำกับแม่มาทำกับแม่อะ
แล้วทำกับแม่
มุกเยอะ
แม่ให้ทำไหม
แบบ แม่ทำแต่ก็จะบ่นนิดหน่อยแต่ไม่พอยายหรอก
ไม่ทำยาย
ไม่แม่มึงนี่ก็
ยายยายจะ cover บ้างเอาแล้วชอบกับป้า
กับป้าป้าโอ้ผ่านมาด้วยดีไม่มีเรื่องเสีย
เหรอ อ่าแล้วเวลาไปเที่ยวกับพ่ออ่ะที่ป้าถามว่าแค้นทำไมเวลาแค้นไม่ชอบไปไหนมาไหนกับพ่ออ่ะ อ่าแล้วแล้วแค้นบอกว่าไม่เอาหรอกอ่ะ พ่อชอบบ่นอะไรบ้างคะ
เอารถก็ไม่ได้สตาร์ทไปไหนก็โอ้ยพวกบังคับตลอดจะกินข้าวก็โอ้ย
เอาเอาพ่อฟังเอาไหนไปกับพ่อเป็นยังไงบ้างอ่ะเวลาขึ้นรถพ่อทำไงขึ้นรถพ่อ
แล้วก็รถพ่อนะฮะ
พ่อบังคับแหละ
พ่อบังคับขึ้นรถพ่อทำไงบ้าง
แล้วก็รถพ่อนะ
เสียงดังได้ไหม
โห นั่งอยู่ในรถนี่เล่นเกมแทบไม่ได้เลย พอจะเล่นก็บอกโอ้ยอย่าเล่นเลยลูกเสียสายตาที่ตกลงบนพอพอไปเที่ยวนะโอ้เข็มเข็มแค่กระดุกกระดิก เข็มเข็มแค่แบบนี้ชึบพอก็บอกอ่ะนั่งนิ่งๆเดี๋ยวรถพัง แล้วพอไปถึงใช่ไหมเข็มเข็มจะเดินไปตรงนั้นนิดนึงแล้วก็กลับมาแค่เดินชึบพอบอกโอ้ยเข็มจะไปไหนเดี๋ยวก็หลงทางแดดก็ยิ่งร้อนไงขี้เกียจต้องหา อ่ะ
แค่เนี้ยจบ
สรุปแล้วเป็นยังไงชอบหรือไม่ชอบ
ไม่สรุปแล้วไปกับพ่อมันนะสนุกไหม
ไม่ไปก็เออกลับมาทั้งน้ำตา
โอ้โห กลับบ้านแล้วน้ำตาเลยเหรอ
แล้วไปกับป้าหนุกไหม
นุกนุกนุกกลับมาเสียงแหบ
เอาแล้วไป
แดดมันร้อนขี้เกียจตามหาเลยเหรอ
แล้วไปกับแม่อะหนุกไหม
นิดนึงเฉยๆ
เฉยๆ
แดดมันร้อนขี้เกียจตามหา
ก็ก็เคยบอกเขาเขาพูดแต่หน้าเนี่ยบอกทำไมแค่ไม่ชอบไปไหนมาไหนกับพ่อ ก็อยู่กันอยู่กันอย่างเงี้ยสามคนเงี้ยไม่ไปหรอกป้าขึ้นรถพ่อปุ๊บนะพ่อบ่นจนแคมป์หลับตื่นมาทำอะไรก็ไม่ได้นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้พ่อชอบห้ามไปหมดทุกเรื่อง ใช่ไหม
โอ้ยเก่งกว่าของ
ฮะ
บ้านคนเก่ง
อะไรป้าพูดมากนะ
พ่อไม่พูดนะพ่อบ่นห้ามเฉยๆแต่พ่อไม่
ให้แม่ cover แคมป์บ้างไหม
ไม่บ่นเก่ง
เอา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 
เอาไหม